หันธรรมยังสาธุการังกโรมาเส สาธุพุทธสุโพธิตา สาธุความตรัสรู้ดีจริงของพระพุทธเจ้า สาธุธรรมะสุธรรมตา สาธุความเป็นธรรมดีจริงของพระธรรม สาธุสังฆสุปฏิปัตติ สาธุความปฏิบัติดีจริงของพระสงฆ์ อาโหพุทโธ พระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาโหธัมโม พระธรรมเจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาโหสังโฆ พระสงฆ์เจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาหังพุทธันจะ ธัมมันจะ สังฆันจะ สารนังคตา ข้าพระเจ้าถึงแล้ว ซึ่งพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึง โอปาสิกัตตังเทเสสิงภิกขุ สังฆัสสะ สัมมุขา ข้าพระเจ้าขอแสดงตน ว่าเป็นอุบาสิกา ในที่จำเพาะหน้าพระภิกษุสงฆ์ เอตังเมสารนังเขมัง เอตังสารณมุตตมัง พระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าอันเกษม พระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งอันสูงสุด เอตังสารณมาคัมมะ สัพพทุกขาปมุจจเย เพราะอาศัยพระรัตนตรัยนี้ เป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าพึงพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ยะถาพลังจเรยาหัง สัมมาสัมพุทธศาสนัง ข้าพเจ้าจักประพฤติ ซึ่งพระธรรมคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยสมควรแก่กำลัง ทุกขนิสรณัสเส วา ภาคีนิสังอนาคเต ขอข้าพเจ้าพึงมีส่วนแห่งพระนิพพาน อันเป็นที่ยกตนออกจากทุกข์ ในเวลาไม่นาน เร็ววันนี้เทอญ